ตอนที่ สิบหก ผู้บุกรุก กลิ่นอายรัศมีการเข่นฆ่ารุนแรงพวยพุ่งออกจากห้อง ซึมผ่านมาถึงในนี้ มุ่งตรงรุนแรงจนน่ากลัว แม้เจ้าของรัศมียังไม่เคยปรากฏร่าง แต่มันก็เล่นเอาเลือดในกายเขาเย็นเฉียบ เสียวูบไปทั้งไขสันหลัง ลมพัดวูบเข้ามาทั้งที่ทางหน้าต่างทุกบานยังปิดสนิท เหยื่อมาแล้ว คาโรโปรยขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่หาได้ยาก นักดาบจากบารามอสแน่ โกโดมพูดถึงคู่ปรับเก่าด้วยสีหน้าเหี้ยมเกรียม แล้วแต่ละคนก็สบตากันก่อนพากันเปิดประตูก้าวออกจากห้อง เฟรินสูดลมหายใจ ไม่เข้าใจพวกบ้าบิ่นนี่เสียที เห็นความเป็นความตายเป็นเรื่องง่ายๆไปได้ เขากวาดสายตามองซ้ายขวาก่อนจะคว้าดาบผ่าปฐพีข้างตัว ถือเอาไว้ให้อุ่นใจ ก้าวเท้าออกจากห้อง ลมเย็นพัดวนอยู่ในป้อมอย่างน่าพิศวง ระเบียงทั้งระเบียง ด้านในไร้คนเงียบสนิท แต่ทันที่ก้าวเดินมาชิดขอบระเบียงด้านใน ที่เหล่าพรรคพวกกำลังยืนและก้มมองบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้านล่าง เสียงการต่อสู้ก็ดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับเรื่องอัศจรรย์ ป้อมอัศวินเป็นป้อมหอคอยสูงแปดชั้น ชั้นสองถึงชั้นเจ็ดเป็นที่พักของเหล่านักศึกษา ส่วนชั้นล่างเป็นห้องกิจกรรม ลานกลางมีชื่อเรียกลานตะวัน เป็นลานกว้างที่รับแสงอาทิตย์จากหลังคาเรือนกระจกของที่นี่ ที่พักผ่อนหย่อนใจของรุ่นพี่ยามนี้กลับมีบุรุษสองคนทำการต่อสู้อย่างดุเดือด ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ทอดมาอย่างอ่อนโยน ตรงที่เขายืนอยู่นี่ไกลออกไปเพียงสองย่างเท้า ต่างกันต่างกันกับราวคนละโลก พวกเขาไม่มีวันออกมาที่นี่แน่ ถ้าหากไม่ใช่ว่าไอแขนข้านั้นพุ่งมาตรงพวกเขา จึงไม่แปลกเลยที่ทั้งการต่อสู้ดุเดือดขนาดนี้ กลับไม่มีใครออกมาเป็นผู้ชมสักคน นอกจากพวกเขาสามสี่คน ทำไมนะ ความคิดนี้ของเฟรินกำลังสับสนไปมา เสียงคำตอบที่ราวกับรับรู้ความในใจของเขาก็อธิบายขึ้นจากด้านหลังเขตอาคม เสียงนี้จะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากโรเซวเรส ไอ้บ้านี้ออกมาได้ยังไง ความคิดในใจของเฟรินที่ใช้ดวงหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มต้อนรับผู้ชมการต่อสู้คนใหม่ คงไม่อยากให้นักเรียนคนอื่นตื่นมากลางดึก กลางเขตแดนได้ดีทีเดียว โรพึมพำ ขณะกวาดสายตามองไปรอบๆก่อนเปรยยิ้ม แต่พวกนายนะก็ไม่เลวนะ เขตแดนขนาดนี้ยังรู้สึกตัว โครม เสียงสนั่นหวั่นไหวของการต่อสู้เบื้องล่าง เรียกความสนใจของทุกคนกลับไป ร่างของผู้บุกรุกถูกแรงเหวี่ยงอันรุนแรงของดาบ จากชีวาตกระเด็นโครมไปกับพื้น ผู้คุมกฎเหนือกว่า เฟรินว่าแล้วลอบถอนหายใจเบาๆ ก็ถ้าชีวาตแพ้ พวกเขาเป็นเป้าหมายรายต่อไปแน่ ผู้คุมกฎชีวาตเริ่มหมดแรงแล้ว แต่หมอนั่นใช้แรงไปแค่หนึ่งในสาม ฉันว่างานนี้ผู้บุกรุกชนะ เสียงสบายๆจากโรที่ยืนอยู่ด้านข้าง ในตาแฝงกระแสรู้ทันสบมองกับแววตาของเฟริน แล้วเจ้าตัวก็ขยับรอยยิ้มน้อยๆ เฟรินสะบัดหน้ากลับไปมองการต่อสู้อย่างภาวนา ให้นายคนรู้ดีไปหมด นั่นทายผิดสักหน นักดาบอันดับหนึ่งแห่งบารามอสผู้มีหน้ากากอันใหญ่ปิดไว้กว่าครึ่งเริ่มขยับรอยยิ้มเย็นมือหนึ่งของเขาชักดาบแน่วแน่ขณะที่ในตาเริ่มทอประกาย งานนี้เจ้าไม่เกี่ยวหลบไปเสียชีวัตเดเบสเสียงของผู้บุกรุกดังแปลก เสียงดัดโรวิเคราะห์ กล้าบุกมาถึงป้อมอัศวินแล้วยังจะหาว่าข้าไม่เกี่ยวอีกหรอชีวัตว่าพร้อมขยับดาบในมือศัตรูตรงหน้าร้ายสมกับเป็นคนที่กล้าลองดีกับป้อมอัศวิน ถ้าเจ้าไม่หลบจะหาว่าข้าโหดไม่ได้นะ เสียงประกาศสุดท้ายแล้วพลันทันใดกระแสลมก็ปั่นป่วนรุนแรงในเขตแดนโต๊ะเก้าอี้เริ่มพัดล้มระเนระนาดเสียงหวีดร้องจากดาบในมือของนักดาบอันดับหนึ่งของบารามอสกำลังร้องลั่น เพลงดาบของหมอนั่นเสียงพึมพำของโรขณะที่เฟเรนหัวใจแทบจะหยุดเต้นนี่พวกเขาต้องเป็นศัตรูกับตัวประหลาดนั่นหรอ ไอเข็นฆ่ารุนแรงจากดาบทำเอาชีวัตแทบทรงตัวไม่อยู่แล้วทันใดนั้นภาพผู้บุกรุกเบื้องหน้าก็หายไปราวกับปาฏิหาริย์ก่อนที่กายของเขาจะสัมผัสกับคมแรงดาบที่ทำมาตัวลอยแล้วสติก็ขาดวิ่น เพลงดาบไร้เงา เพลงดาบไร้เงาแห่งบารามอสเสียงจากโรพร้อมในตาที่กำลังฉายประกายวาบ เจ้าบังคับข้าเองจะหาว่าข้าโหดไม่ได้นะชีวัตเดเบส เสียงจากผู้กำชัยในการต่อสู้ขณะยืนทะมึนอยู่เบื้องหน้าผู้พ่ายแพ้ นอนจมกองเลือดหอบระรินอยู่เบื้องหน้า น่าเสียดายจริงๆทั้งที่ฝีมือดาบของเจ้าถูกใจข้าไม่น้อย เจ้าคือ ชีวัตเริ่มขยับริมฝีปากขณะที่ในตาเบิกกว้างจ้องบุรุษเบื้องหน้าที่กำลังกวาดดาบยกสูงหมายปลิดชีพเขาในดาบเดียว พัฟแสงวูบดับในความมืดดาบปะทะกับอะไรอย่างรวดเร็วจับตาแทบไม่ทัน ผู้คุมกฎคนที่สองแห่งป้อมเสียงของผู้บุกรุกที่บัดนี้มือข้างที่ขยับดาบตรงเข้าในเงามืดทิ้งร่างจมกองเลือดของชีวัสไว้ด้านล่าง โซมาเนียแห่งซาเรสเจ้าของฉายาร้อยจันเซียว คำเอ่ยอย่างสงบจากยอดนักดาบแห่งบารามอส รอยยิ้มเย็นๆโรยบนมุมปากของเจ้าตัว ชีวัตคือยอดนักดาบโซมาเดียเจ้าคือความเร็วถ้าเร็วไม่ชนะเจ้าข้าคงผ่านป้อมอัศวินไม่ได้สินะ แล้วเสียงหัวเราะอย่างชวนขนลุกก็ดังจากผู้บุกรุก ขณะที่ร่างของผู้คุมกฎโซมาเนียก้าวช้าๆออกจากเงามืด ถ้าท่านคิดจะบุกป้อมอัศวินคำกล่าวเยือกเย็นจากสตรีเบื้องหน้า ทั้งที่ข้าคิดจะมาอย่างเงียบๆไม่คิดปลุกพวกเจ้าเลยสักนิดจอมดาบแห่งบารามอสกล่าวพร้อมขยับรอยยิ้มข้าไม่ชอบสู้กับสาวงาม ตั้งแต่ย่างเท้าเข้าตัวป้อมท่านก็สู้กับเขตแดนของท่านโรเวนแล้วปรินซ์โรเวนแห่งเจมิไนส์เสียงทวนจากผู้บุกรุกเขตแดนของปรินซ์โรเวนโรทวน ปรินซ์โรเวน เฟรินนึกถึงบุรุษสง่างามคนนั้นขึ้นมาทันควัน เพียงมีชื่อคนนี้มาเกี่ยวข้อง ความขวาดหวั่นในใจก็ดูพลันหายไป ให้ความกล้ากลับมาหาเขาอีกครั้ง ในตาสีน้ำตาลเริ่มวาววับ ถ้าให้ปรินซ์โรเวนมาเกี่ยวข้องด้วย ข้าคงยุ่ง นักดาบกล่าวเสียงเครียด มีทางเดียวคือต้องกำจัดเจ้าให้เร็วซะกว่า จะต้องยุ่งกับคนที่ข้าไม่อยากยุ่งด้วย ไม่ทันขาดคำร่างของนักดาบก็พลันหายไปในพริบตา แล้วดาบใหญ่ก็ฟาดอยู่เหนือคอของร้อยจันเซี่ยวอย่างง่ายดาย เป็นถึงผู้คุมกฎ ทำไมแพ้ง่ายนักนะ เฟรินบ่นอย่างหงุดหงิด ถ้าเธอไม่แบ่งพลังไปช่วยรักษาชีวิตให้ชีวาสคงไม่ถูกจับง่ายขนาดนี้ ผู้หญิงก็คือผู้หญิง คาโรเปรย เฟรินเหลียวมองต้นเสียงดวงหน้าดูดีเสมอนั่นยังคงสงบ ในตาสีฟ้ามีประกายเคลื่อนไหวราวกับพอใจที่ได้ดูการต่อสู้ คนถัดมาอีกคนคือ คิลฟิลมัส ในตาสีม่วงนั่นยิ่งแล้วใหญ่ มันสั่นระริกราวกับอยากกระโดดไปสู้ด้วย อย่างไรอย่างนั้น กลิ่นอายต่อสู้ของคนสองคนนี้กำลังครุกรุ่น แล้วมันคงทำให้ความที่ว่าพวกเขาเป็นผู้ชมอยู่ตรงนี้ปิดไม่มิดแน่ เจ้าควรคิดจะล้มข้าเสียก่อนที่จะช่วยคนใกล้ตาย เพราะสิ่งที่เจ้าทำมันกำลังไร้ประโยชน์ ข้าจะฆ่าเจ้า จากนั้นจะตัดหัวชีวาส เสียงเย็นๆจากนักดาบแห่งบารามอส คมดาบวางทาบบนลำคอ ร่างกายของโซมาเนียขยับไม่ได้ ด้วยถูกตรึงด้วยกระแสแห่งดาบ ก่อนที่ดาบจะกดทับลงน้ำหนัก เสียงแหวกเฟี้ยวตามด้วยเสียงเคร้ง ดาบใหญ่ที่กำลังจะทำงานร่วงกับพื้น เลือดที่ควรไหลจากต้นคอของเหยื่อ กลับไหลจากหลังมือของผู้ล่าที่มีใบมีดสั้นสีเงินปักอยู่ ในตาของผู้บาดเจ็บวายวับ ในตากวาดกราด ร่างของหนุ่มผมทองเจ้าของมีดสั้นยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้า รู้ไหมว่าป้อมแห่งนี้หมดเวลาเยี่ยมตอนสองทุ่ม ทำอะไรให้มันดูเวล่ำเวลาบ้าง ถ้อยคำเครียดจากลอเรนซ์ผู้อารมณ์เกือบจะเสียอยู่แล้ว ในตาบอกแววหงุดหงิดฉายชัดเจน ใช่ นายควรจะรู้นะ ว่าเด็กถูกปลุกให้ตื่นกลางดึกจะอารมณ์บูดขนาดไหน จริงไหมรอรีส เสียงอีกคนจากผู้คุมกฎลูคัสที่ดวงหน้ายังเต็มไปด้วยอารมณ์ดีอยู่เป็นนิจเหมือนเดิม เจ้าตัวยังนั่งอยู่บนโต๊ะเก้าอี้ชุดเดียวที่ยังไม่พัง จิบน้ำชาไม่รู้ไปเตรียมมาจากไหน เพลง แก้วชาที่ลูคัสถือแตกเป็นเสียงๆด้วยมีดสั้นอีกเล่มจากลอเรนซ์ ถ้ายังไม่อยากเป็นเหมือนในถ้วยนั่นหัดระวังปากของนายเอาไว้ซะบ้าง เสียงตวาดจากลอเรนซ์ที่ลูคัสยังคงหัวเราะรับอย่างอารมณ์ดี นักบวชกับซาตานแห่งป้อมอัศวิน นักดาบผู้โอหังแห่งบารามอสเอ่ยช้าๆ ในตาของเขามองภาพบุรุษตรงหน้า ขณะที่มืออีกข้างพยายามรักษาอาการบาดเจ็บของมือที่เลือดไหลทะลัก ทุกอย่างชักเริ่มเหนือการคาดหมาย ไม่คิดว่าจะต้องปะทะกับสี่ผู้คุมกฎแห่งป้อมอัศวินรวดเร็วและติดต่อกันขนาดนี้ ความสามารถของชีวะและโซมาเนียทุกอย่างเป็นไปตามที่เขารู้มาก่อน แต่สำหรับสองคนตรงหน้าทุกอย่างไม่ชัดแจ้ง รู้แต่ฉายาว่านักบวชกับซาตาน ไม่รู้ว่าคนไหนคือนักบวชคนไหนคือซาตาน ในเมื่อลอเรนซ์ที่ได้รับฉายาว่า The Thief of Arius นั่นไม่ได้ให้ความรู้สึกของการเป็นผู้ออกบวชเลยแม้แต่น้อย คิดอยากจะฆ่าคนที่อยู่ในมือนายนั่นก็รีบทำซะ แล้วมาสู้ให้มันจบๆกันสักทีมันดึกแล้ว เต็มไปด้วยเสียงความหงุดหงิดคงดังมาจากนักบวชคนผมสีทองที่ท่าทางพูดราวกับปีศาจไม่ผิด รอยยิ้มบางๆเริ่มปรากฏบนใบหน้าของผู้บุกรุก ก่อนจะโยนร่างโซมาเนียทิ้งไปข้างๆ เด็กรุ่นใหม่น่าสนใจดีแท้ น้ำเสียงของนักดาบแห่งบารามอสกลั้วหัวเราะ ราวกับจะยั่วประสาทของลอเรนซ์ งั้นเรามาพนันดูสักตั้ง ฉันไม่ใช่พวกชอบฆ่าล้างตระกูล แล้วฉันก็ชอบเรื่องนักมิตรภาพ แต่ถ้าจะเอาชนะฉันให้ได้ พวกนายทั้งหมดก็รอดไป แต่ถ้าฉันชนะ ฉันจะสวดศพให้กับสีผู้คุมกฎของป้อมอัศวินในคราวเดียวกันซะเลย สิ้นเสียง ดาบใหญ่ที่ทรงฤทธิ์ที่ตกอยู่ที่พื้นก็ลอยกลับมาในมือของนักดาบราวอัศจรรย์ ฉันไม่ชอบเรื่องมิตรภาพน้ำเน่า สิ้นเสียงคำพูดของลอเรนซ์ อำนาจแรงการเข่นฆ่ารุนแรงอย่างที่สุดก็พวยพุ่งมาจากนักดาบแห่งบารามอส ในตาคู่นั้นแปลเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ รอยยิ้มหน้าหวาดหวั่นฉายชัดถึงความชื่นชอบในการต่อสู้ แล้วเจ้าตัวก็พุ่งดาบเข้าหาลอเรนซ์ด้วยความเร็วอันน่าตกใจ และจำไม่ได้เลยว่าขอให้ใครมาช่วยสวดศพให้ สิ้นคำพูดของลอเรนซ์ คัมภีร์มนต์ก็คลี่สะบัดพุ่งตรงเข้าปะทะจู่โจม เฉือนเนื้อและเลือดให้พุ่งกระฉูด แต่ความเร็วที่พุ่งชนไม่มีหยุดชะงัก และผู้เป็นเป้าการจู่โจมก็ยังยืนนิ่งราวท้าทาย พลังดาบพุ่งตรงฝ่าเข้ามา เฟรินแทบอุทานออกมาเป็นคำพูดกับภาพการต่อสู้เบื้องหน้าที่กำลังจะสิ้นสุดลง ความกลัวบางอย่างเข้าจับที่กลางใจ ความรู้สึกภายในปั่นป่วนไปหมด ขณะที่กลับสัมผัสได้ถึงเลือดภายในร่างกายตัวที่กำลังรุ่มร้อน เร่งเร้าเรียกร้องจิตใจภายในให้ปั่นป่วนไปหมด ภาพอะไรบางอย่างราวกับผุดขึ้นสมองที่เริ่มปวดร้าวอย่างหนัก เลือดกระฉูดจากร่างของผู้คุมกฎที่หาญสู้กับนักดาบแห่งบารามอส เมื่อดาบปักสวบเข้ากลางร่าง และกำลังรอการกระชากสุดท้ายออกเพื่อปลิดชีพ แต่นักดาบแห่งบารามอสกำลังหายใจหอบโรยไร้เรี่ยวแรง แล้วร่างก็ถึงกับทรุดเข่าลงไปกับพื้น กริชเงินปักเข้ากลางอก พลังชีวิตของเขาอ่อนแรงและคงจะสิ้นชีพไปก่อนแล้วหากไม่ ไม่ใช่ว่าหัวใจของเขาไม่ได้อยู่ด้านซ้ายเหมือนคนทั่วไป เขาขยับร่าง เอื้อมมือไปจับดาบที่ปักอยู่กลางร่างของนักบวชแห่งป้อมอัศวิน พลันทันใด ลมกรรโชกก็พับวูบ บรรยากาศในป้อมอัศวินอึมครึมไปถนัด แล้วร่างที่ใกล้จะสิ้นสติของเขาก็พลันกระเด็นไกลออกไป ภาพเบื้องหน้าทำเอามือของเฟรินที่จับราวระเบียงอยู่ถึงกับสั่นระริก ความปวดหัวหายไปหมดสิ้น แต่เข่ายามนี้อ่อนยวบจนทรุดลงไปนั่งกับพื้น ลมพายุพัดกรรโชก ทั้งที่ในป้อมไม่มีช่องลมมากมาย กลิ่นอายแห่งความสิ้นหวัง ผิดหวัง เศร้าสร้อย คลาเคล้าไปทั่ว ก่อนที่จะมีรัศมีของการทำลายล้าง และปีศาจ คนคนนั้นคือใครกันแน่ บุรุษผู้ยืนอยู่กลางความมืด น่ากลัวจนเลือดในกายกำลังรุ่มเร่า กลับหนาวเยือก กลิ่นอายของท่านเอวิเดส เสียงพึมพำจากโกโดมโคมุส คนตรงหน้าเป็นใครกันแน่ ผู้คุมกฎลูคัสที่แสนจะใจดีคนนั้นแน่หรอ โชว์ของจริงเริ่มแล้ว โรเอ่ยขึ้น ในตามีแววกร้าวผิดเคย เอาเข้าจนได้ คาโรรับ รอยยิ้มที่หาได้ยากแย้มมากขึ้น อย่างว่าของสนุกมันมีไว้ปิดท้าย คิวเสริม ขณะที่เฟรินหัวเราะไม่ออก ขอทาน เจ้าชาย นักฆ่า สามคนข้างตัวเขาเป็นใครกันแน่ ปลุกซาตานแห่งป้อมอัศวินตื่นขึ้นมาจนได้สิ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากเบื้องล่าง ซาตานแห่งป้อมอัศวิน เฟรินทวนแล้วรีบหันขวับ ต้นเสียงที่ไม่ค่อยคุ้นหู แล้วในตาของเขาก็เบิกกว้าง ซึ่งคงไม่แตกต่างไปจากคาโรและคิวที่บัดนี้สงบนิ่งไปแล้ว ปรินซ์โรเวน กับบุรุษที่ชื่อไทนอส แม้แต่คนที่น่าจะมีสติที่สุดอย่างโรเซเวเรส ยังจนได้คำพูด คนพวกนี้มายืนอยู่ข้างหลังพวกเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ความคิดนี้มันทำให้เฟรินหนาวเยือก นอนดึกไม่ดีต่อสุขภาพ เจ้าชายแห่งเจมินายเอ่ยด้วยท่าทางจริงจัง ก่อนจะขยับรอยยิ้ม จบโชว์สนุกนี่แล้วก็รีบกลับไปนอนซะ คำต่อคำที่พวกเขากลืนน้ำลายแทบไม่ลง แต่อย่างน้อยยามนี้ความกลัวความหนาวเยือกที่เฟรินสัมผัสจากการต่อสู้เบื้องล่าง ดูมลายไปในพริบตา เขากวาดตามองไปรอบๆ เพราะการต่อสู้เบื้องหน้ามันดึงความสนใจของเขาไปทั้งหมด หรือเพราะอะไรกันแน่ ทั้งที่มีคนมากมายขนาดนี้ ปรากฏอยู่ตามระเบียงชั้นต่างๆของป้อม เขากลับไม่สังเกตเลย เงาของผู้คนมากมาย ยืนกระจัดกระจายตามระเบียงต่างๆ อย่างที่ชวนให้สงสัยและชวนให้อบอุ่นใจ หรือจะเป็นสามขุนพลกับสิบสองผู้พิทักษ์ป้อม ไม่มีใครกล้าบุกป้อมอัศวิน และไม่เคยมีใครทำสำเร็จ ความรู้สึกบางอย่างบอกเขา ทันใดเสียงเหยี่ยวร้องก็ดังขึ้น ก่อนที่ร่างเหยี่ยวจะปรากฏลอยเด่น บินวนป้อม ทั้งที่มันไม่น่าจะบินเข้ามาได้ เสียงของมันเรียกความรู้สึกผวา เข้าจับจิตอีกจนได้ ดาบนั่น เสียงเย็นๆจากลูคัส ขณะที่เจ้าตัวค่อยๆถอดแว่นออกช้าๆ คงคืนให้ท่านไม่ได้ นักดาบผู้สิ้นแรงพยุงร่างตัวเองให้ยืนขึ้น เผชิญหน้ากับบุรุษประหลาดเบื้องหน้า จิตใจของคนตรงหน้าแรงกล้าจนราวจะจะขยี้เขาให้สยบลง และเขาอาจตายได้เพราะความกลัว หากไม่ใช่เคยผ่านสงครามมานับร้อย ผ่านความตายมานับพัน ความจริงความบ้าบิ่นของท่านน่าถูกใจมาก แต่ความผิดของท่านก็มากเกินกว่าจะให้อภัย ลูคัสเอ่ยช้าๆ พร้อมกับหัวเราะอย่างเย็นเยียบ ควันไอสีดำลอยจากมือเขาช้าๆ ก่อนจะแปลสภาพเป็นงูสองตัว ที่น่าขยะแขยงสะอิดสะเอียน จำไว้ อย่างแรก โรเวนไม่ชอบถูกปลุกขึ้นมากลางดึก เพราะฉะนั้นวันหลังมาเยี่ยมป้อม คุณมาก่อนสองทุ่ม สิ้นคำกล่าว งูสองหัวก็หายไปจากมือ ปรากฏร่างรัดที่คอของนักรบ แล้วไอสีขาวก็ลอยจากมือของลูคัสอีกครั้ง คราวนี้ตะขาบตัวใหญ่ปรากฏขึ้นมาแทน อย่างที่สอง ป้อมอัศวินไม่ได้รวยเหมือนปราสาทขุนนาง อย่าเที่ยวทำลายข้าวของของชาวบ้าน ทันใดตะขาบก็หายจากมือ มันปรากฏเป็นลำตัวของนักรบที่กำลังดิ้นรนสู้กับงูที่กำลังพ่นพิษเข้าในตา ให้ปวดแสบปวดร้อน อย่างที่สาม อยากฆ่าก็ฆ่า ทรมานคนไม่ใช่วิสัยของอัศวิน เสียงบอกความทรมานอย่างที่สุด จากผู้พ่ายดังลั่นอย่างทรมาน รอยยิ้มเย็นๆปรากฏบนดวงหน้าของลูคัส ฉันไม่เคยบอกสักคำว่าตัวเองคืออัศวินเหมือนอย่างท่าน อัศวินอันดับหนึ่งแห่งบารามอส เสียงหัวเราะเย็นๆชวนขนลุกซู่ตามมาก่อนเจ้าตัวจะก้มลงหยิบแว่นที่วางบนโต๊ะขึ้นมา รีบๆไปซะ เพราะอย่างที่สามฆ่าคนตายในเอดินเบิร์กจะอยู่ในเอดินเบิร์กต่อไม่ได้ เพราะเพราะฉะนั้นอย่าบังคับให้ฉันต้องทำ ขาดคำทั้งงูและตะขาบก็หายไป นักรบแห่งบารามอสประคองตัวเองขึ้นอย่างยากลำบาก ก่อนจะพาตัวหายไปจากป้อม แย่จริงจะช่วยเก็บข้าวของก็ไม่ได้